สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคน มื้อนี้ก็น่าก็มาเฮือนเด้อพี่น้องเด้อมาเยี่ยมแม่เนาะ ตาอ้นก็ให้เงินมาจำนวนหนึ่งพี่น้องแล้วก็ ซื้อของ ต้อน แม่เนาะพี่น้อง แล้วก็ไปยัง มานั่งกินได้ไหม
ใส่ในหมวกวอมใส่วอมค่ะ
เอื้อยพี่ เอื้อยไป
ใส่ก่อนหาหมวกใส่ก่อน
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
สบายดีกล่องเลยเนาะ
<laughs> แม่ว่าสบายดีเพิ่นว่าบ่บ่
สบายแต่แม่ลูกอะไร
ฮะ หัวเพิ่นก็โปกๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นลบผมเอง
บ่ได้บ่ได้
เพิ่นก็มาเลยพี่น้องเอ้ยเรื่องเอารถทงหนึ่งนะ เออเอาไปเลยพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็ไปกินแล้วเพิ่นก็กินกับเปียกไก่เช้านี่พี่น้อง เอื้อยกินทงหนึ่งเนาะก็น่ากะ
โอ้ขักลายหมากอันนี้
ซื้อมังคุดแม่เอ้ย
โอ้ขัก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 
สบายดี เอฟ ซี นะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ่า ทางแม่เพิ่นก็ทักทาย
ลูกก็ฮักกันมาฮอดเนาะ
เอฟซีนะพี่น้องเด้อ ซื้อมังคุด
ไปเยี่ยมแม่
ครึ่งโลอันนี้ยี่สิบห้าพัน
แม่แหละ โอ้ขักขักขักหมากอันนี้แม่หมากลายแหละ
อืม เกี้ยงกับครึ่งโลอันนี้มาพีลาอันหนึ่ง
มันดีที่สุดแหละอันนี้
เพิ่นมักก็เลยซื้อให้แม่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเปียก
เพิ่นเห็นอยากมังคุด
แม่แหละหมักเกี่ยงหมากอันนี้
อืม
ขัก
เกี้ยงมังกร
อันนี้แหละของขักอันนี้ กับหมากอันนั้นเด้อหมากไอ้ช่างเนาะ พิลานะก็ห้องว่าหมากอันยัง
มักพิลาเนาะ
พิลา สบายดี เอฟ ซี แล้วบ่ลูก
ป้านะเอา
นี
อืมร้านน้อยพี่น้องเอ้ย
่นั่งดีๆลูก
ก็น่ากะหิวข้าวเลยพี่น้องฮ้อนท้องโอกแล้ว
แม่เบิ่งแม่ไปเอาอันนี้ก่อน
มามาสดกระเปียกพี่น้องมาเนาะเอาถ้วยมาก่อน แม่จะบ่กินบ่แม่
กินอันนั้นแล้วกินแล้ว
อืม
แม่กินแต่หมากไม้
อืมอืม เอาพี่น้องเอ้ย มาสดกระเปียกวันพี่น้อง เอา โอ้ยฮ้อนท้อง ฮ้อนท้องบูบูเลยพี่น้องเอ้ย ไกลมาเห็นบักกะโตดพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหยัง
ไปไทยไปใส่ลูก
สวนกัน ไปตลาด
เพิ่นขี่ยังไป
รถ
รถไผ
บ่ฮู้เอารถไปบ่
เออ ไม่ได้รถหมอภาพรถหมอภาพข่าวไปก็ค่ำสวยแล้ว
อืม แซ่บพี่น้อง กินบ่ยาก
กินอิ่มแล้วลูก เฮ็ดอิ่มแล้วใช่ไหม เย้กินหน่อยๆมันเขา แซ่บบ่ แซ่บแล้วเนาะ โอ้ยยังบ่ได้ล้าง
แบ่งเอื้อยเป็นตรงหนึ่งพี่น้อง
มันบ่ได้กินข้าวแต่เช้านี่บ่น่า
หึ
โตบ่ได้กินข้าวแต่เช้านี่ลูก
ยังยังบ่กินยังอยู่
โอ้มักที่สุดละหมา
คือมังคุด เจ้าอยากบ่ทุเรียน
อยากอยู่
<laughs> ที่บอกกับตาอ้นให้
แต่ว่ากระเพาะมันบ่บ่อันนั้นที่ทุเรียนเนาะ
ให้ไปซื้อมากิน ทุเรียนบ่
เป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวแล้วมันเป็นของมาธรรมชาติ
อืม
มันบ่ได้ส่ง
อืม ทุเรียนให้กินกับข้าวพู้นแหล้ว มันเย็นข้างในหมัง
อืม
มังคุดนี่เย็นใน
ตั้งสูงโพดหนังบ่ค่อยได้ เวลาหนังกินหนัง กัดข้าว
กินข้าวยาใช่ไหม ยาก็ ไม่ใช่หมักใหม่ข้าวให้
เบิดเลย
เบิกแหละช่วยค่ะ อืม เบิกแหละฮะ กาบมันนี่เขาว่าไปตากแดด หมา
อืม
ตากแดดแล้วมาต้ม คั่วกระเพาะอีกซ้ำ ให้แม่ สองหน่วยพอแหละ เออก่อนซื้อมามันต้องบีบเบิ่งลูก
เขาจับให้นะไม่จับ
บีบบีบสิม่วมๆแล้วเอาโลดมา ถ้าแข็งแข็งเออหักส่วนไรกับม่วมม่วมหมดนั่นแหละเขาจับให้ อันนี้แข็ง แข็งเห็นบ่ ถ้าแข็งเลยเสียแหละมันกินบ่ได้ มังคุดนี่คักที่สุด
เป็นอย่างมังคุดเด้อพี่น้องเด้อ ผักที่สุด
<laughs> ตอนนั้น ผัวสาวจุนซื้อมาให้อยู่เวียงจันทน์ มีหมักไหม้หมักมังคุดถั่วเลียนเนี่ยราคาแพงแน่เนาะถั่วเลียนเวียงเป็นแสน
แฟนสุดละ
มันสิได้กินเป็นแสน อยู่ตัวเมืองใหญ่ บ่ธรรมดา ไปให้แม่ไปปะ หมักมังคุดนี่เลย เอ้ายังลูก เอาบ่เข่าลูก เขาเจ้าเอาบ่น่ะ
อืม
แม่หุงข้าวเจ้า มันก็ไข่ๆเนี่ยกินข้าวได้เลยเด้ แม่มื้อเช้านี่แม่ก็ซื้อยาอะเมาะมากิน
กินข้าวเหนียว
บ่กินข้าวเจ้าแล้วมันจะกินข้าวหุงแล้วบัด
เป็นยังอีกเจ้านะ
ฮะ
เป็นยังอีกวะ
ก็บ่ได้เป็นหยังแหล้วกินข้าวได้แล้วหวังหันมันกินข้าวบ่อยากได้กินแล้วมันตึงความนั้นเดี๋ยวนี้แม่ มีแห้งนี่แหละเด้ กินก็บ่ได้ตึง มันมันพิษแล้วมันอยากลามเด้ แต่ข้าวกินเห็ดเพาะความนั้นกินแล้วก็อยากลามเลยบัดนี้พิษพิษเลยอยากพิษเลยเด้อยากลามโอ้ยเอาคืนก็ยังยาก เรากินข้าวได้มีแห้งหลาย หวานอยู่บ่หมักเกี่ยง อันนี้มันยังบ่สุกมันต้องได้บ่มไว้นำแน่ สุก มากอันนี้ก็ให้เขาจับให้บ่ลูก
อืม
โอ้ยเขาก็เอาตัวบ่งามได้ให้ให้เขาจับให้เสียเงินเลยต้องเลือกเด้
อิ่มแล้วใหญ่
หวานอยู่ เกี่ยงกับหวาน
ครับพี่น้อง
<laughs> หักแล้วพวกอยากกินเขา ยามมื้อเช้าต้องเอาเขาห้องท้องก่อนบ่ายก่อน มันกระเพาะขึ้นจนช่วยยังกินข้าว
กินน้ำเต้าหู้แล้ว
อืม น้ำเต้าหู้ไปห่อเขาอ่ะ ห้องท้องก่อน ครั้งแรกตอนมันพิษแม่ ตอนกินพิษดุๆแม่กินข้าวธรรมดาก่อนห้องท้อง
อืม
บ่ได้ใส่หยังเลย ข้าวเจ้าแหละ แม่กินข้าวละละก่อน พอสวยๆมาตอนเพล จึงได้กินข้าวกับของกินเอาแบบนั้นทุกเทื่อ เห็นบ่มันยังบ่ได้คอยพิษ แล้วก็ กินน้ำข้าว น้ำข้าว ที่มันกดทั้งเทิง เย็นเมียนน้อยหนึ่ง ตอนตัวนั้นเป็นสิ่งที่รองรับ
ตอนออกมาโรงพยาบาลโรงหมอ
อืม ออกมาแต่ห้องหมอนะบ่าวบอกนั่นนั่นนะบ่าวตอง อ่านี่แมว ละ
เอาคลิปนี้ก็น่ากระสีลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่มาชม ตกกันหน้าตาอ้นนะพี่น้องบ๊ายบายจุดเอว